สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ กับคันนี้เลยเป็น Honda HRV e:HEV นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มากับเลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้สีขาวสวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน เนี่ยไฟหน้าคันนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้ว ไฟ daytime มีมาครบเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะเป็นรุ่น อาร์ เอส เลยนะ คันนี้สวยๆเลยมาพร้อมโลโก้ อาร์ เอส นะคะ สวยครบรอบคันเลยพี่ๆขานะคะ ด้านข้างเหลี่ยมคมสันต่างๆ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยค่ะ สวยครบรอบคัน ได้ล้อแม็กนะคะ เป็นสี สีเทาดำนะสำหรับคันนี้ยางบริสโตนด้วย ปีเดียวกับปีรถเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใช้กันได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ขาสำหรับคันนี้นะ ซุ้มโช้คด้านในอยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์สุดๆ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะมาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะสวยเลย นี่ Honda Lane Watch มีมาให้เรียบร้อย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ เป็นตัว อาร์ เอส นั่นเองนะ ด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกุญแจ Smart Entry คิ้วกันศาสตร์นะคะ มีให้ครบรอบด้านทั้งสี่เส้นเลย ด้านในได้เป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆเลย ปรับไฟฟ้าเฉพาะด้านคนขับเท่านั้นนะ หัวเบาะหัวหมอนต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยค่ะสำหรับคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันต่างๆ มีให้ครบคัน ใครหารถสายประหยัดนะคะ เป็นตัว e:HEV นะ เบนซินไฟฟ้ามาจัดคันนี้ไปได้เลย ตัวน็อตต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ สีแต้มเดิมโรงงาน Honda ยังอยู่ครบเลยค่ะ เนี่ยสำหรับคันนี้ด้านล่าง มีไฟส่องสว่างให้ด้วยตรงเท้านะ มาพร้อมพรมนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พรมชุดนี้มีสี่ห้าพันแน่นอนพี่ๆขานะคะ ประตูนะเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ด้านล่างเป็นลำโพงมาพร้อมที่วางแก้ว สีดำแบบ piano black นะคะ ด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียม ดูแบบแข็งแรงทนทานมากๆเลย กระจกเดิมแท้ Honda ทุกบาน มั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะสำหรับคันนี้ สวยครบเลยนะเสาบีนะคะ ตัวน็อตต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยเดิมนะคะ นี่สติกเกอร์นะคะ มีให้ดูเลยพี่ๆค่ะ Honda Thailand ตรงปีตรงรุ่นแน่นอนนะคะ แผ่นเพจด้านหลัง สวยงามมาก ด้านหลังเบาะหนังสวยๆเลยค่ะ ตรงกลางนะ มีเท้าแขนได้วางแก้วได้ และด้านบนเนี่ย ตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะพี่ๆขานะ อยากเปิดไฟพี่ดูจังเลย ไฟอยู่ด้านหน้าอีก นะคะ อันนี้จะเป็นตัวหลังคาที่เป็นสลูปนะ เป็นหลังคาสลูปนะคะ สวยๆเลย ให้พี่ดูตัวน็อตก่อน น็อตเดิมนะ มั่นใจได้เลยค่ะ ด้านหลังมีลำโพงให้ ด้านมือเปิดนะคะ แล้วก็ด้านล่างตกแต่งด้วยลำโพงให้อีกหนึ่งรอบ สวยเลย ซีลยางร่องน้ำด้านข้างนะ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลาย นะคะ เม็ดอาร์ตเดิมทุกจุดเลย บอกเลยสวยมากคันนี้ ล้อต่างๆนะ และที่สำคัญคันนี้ด้านท้ายได้เป็นประตูแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ มาพร้อมโลโก้ อาร์ เอส ให้เรียบร้อยเลย กล้องถอยมีให้ครบเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเปิดให้พี่ดู ท้ายไฟฟ้าสวยงามแบบรอบคันเลย พรมสวยๆรอบด้านเลยค่ะสำหรับคันนี้ถาดด้านท้ายนะได้มาจากโรงงานเดิมเลยพี่ๆขา นะคะ ด้านในก็โอ้ค่อนข้างหนักอยู่ นะคะ ไฟส่องสว่างมีมาให้ อันนี้ม่านด้านท้าย ออปชั่นคันนี้คือจัดมาให้เต็มเลย เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวท็อปนั่นเอง นะคะ มาพร้อมโลโก้ อาร์ เอส สวยๆเลย ไฟด้านท้ายได้เป็นรมดำแบบ แอล อี ดี แบบทางยาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างเหลี่ยมคมสันไม่มีริ้วรอยนะคะ สีขาวเดิมนะ สีขาวมุกด้วยเนี่ยถ้าเป็นตัว อาร์ เอส จะได้เป็นสีขาวมุกแล้วนะคะ ด้านล่างมีลำโพงทางด้านบนและด้านล่างให้ เบาะหนังตึงๆเลยค่ะ นี่ด้านบนก็เป็นหลังคา สลูปนะคะ สวยๆเลยคันนี้ อ่ะไปเดี๋ยวมาสตาร์ทให้พี่ๆดูนิดนึง กุญแจ Smart Entry นะคะ แค่พกกุญแจไว้ นะคะ ก็สามารถเปิดได้เลย อ่ะ มา ขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนิดหนึ่งนะคะ ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านนี้ อันนี้คือติดแล้วเรียบร้อย นะ ขออนุญาตขยับออกนิดนึง นี่นะคะ โหมดต่างๆหน้าจอเนี่ยนะคะ เตือน นะ ขึ้นเตือน โอ้โห ทุกอย่างเลยพี่ขานะ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรนะ เครื่องยนต์ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ เตือนไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ นะคะ หรืออุณหภูมิต่างๆนะคะ การลื่นไถลเข็มขัด นี่ อันนี้คือเข็มขัดนะ ที่เตือนตรงนี้คือเข็มขัดนิรภัย นะคะ เบรกมือไฟฟ้า แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คอนโซลแอร์สวยๆเลย เดี๋ยวเปิดไฟพี่ๆดูนิดนึง ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วย จอกลางนะคะ ก็ได้เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อต่างๆได้เลยนี่ อ๋อ ต้องเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะคะ พวก Apple CarPlay Android Auto นะคะ Bluetooth นะคะ นี่สามารถเชื่อมใช้งานได้เลย ตั้งค่าต่างๆก็สามารถทำได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ นะ ด้านล่างเป็นคอนโซลแอร์นะคะ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ด้วย เกียร์ออโต้ นี่นะคะ แล้วก็มีโหมดทางลาดชันนะคะ Drive Mode นะคะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ มีวางแก้ว เบาะหนังตึงๆ ชอบแบบคันนี้จังเลยอ่ะ ด้านในสวยมากพี่ๆนะแล้วก็คอนโซลแอร์เนี่ยเป็นแอร์ยาวแบบนี้เลยนะคะ ไฟแบบ แอล อี ดี เจ้าของเดิมมีติดตั้งกล้องหน้ามาให้ด้วยนะถือว่าออปชั่นได้มาจัดเต็มเลย และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบคือพวงมาลัย พวงมาลัยนะทรงสปอร์ตสวยๆเลย และวัสดุเนี่ยสวยงามมากสำหรับตัวของ Honda นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์การออกนอกเลนกะระยะนะคะล็อกล็อกล็อกความเร็วนะคะ Cruise Control ค่ะ สั่งการด้วยเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม voice นะคะได้ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ Paddle Shift นะมีมาให้เรียบร้อย ปุ่ม Engine อยู่ด้านนี้นะคะ Econ Mode ไม่ต้องใช้สำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นตัวไฟฟ้านั่นเองนะคะ สวยครบรอบด้านขนาดนี้นะคะใครชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเซลล์แอนเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประตูตรงแผงประตูก็ใช้งานง่ายๆนะหูกระจกมองข้างปรับระดับนะคะแล้วก็นี่ปรับระดับหูกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ ง่ายๆเลยนี่ด้านมือจับดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ ใครชอบถูกใจหาสเปคนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลย กุญแจนะคะ มาพร้อมกุญแจแบบนี้รีโมทสวยๆ สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบเนี่ยสำหรับคันนี้เป็น Honda HRV e:HEV นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลย เลขไมล์ห้าหมื่น ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครชอบถูกใจหาสาย อี วี อยู่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลย อันนี้เอามาให้ดูกันแบบเรียวๆก่อนเลยนะคะ ก่อนจะติดจองท่านอื่นก่อน และบอกเลยว่าสีขาวมุกสวยๆแบบนี้หายากมากนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ